ฮะแต่เห็นมีเป็นเป็นคุณหมอนะครับศัลยแพทย์เนี่ยเขามีการฉีดแบบนี้ไปแล้วนะฮะ
นะคะ ค่ะ อืม อืม
คือคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่ด่านหน้าเขาก็จะฉีดซิโนแวคกันไปสองเข็มเรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มเข็มแรกตั้งแต่เดือนเมษายน ฉะนั้นเนี่ยครบสองเข็มก็คือผ่านไปพอสมควรเห็นว่าบางส่วนเขาก็
อืม อ่า
boost เข็มสามด้วยแอสตราไปแล้วอย่างในเพจ Facebook โอ อาร์ เอ็น โอ เก้า นะครับเป็นเรื่องเล่าจากห้องผ่าตัดซึ่งเป็น Facebook ความรู้ทางศัลยกรรมสำหรับบุคคลทั่วไปถ้าใครที่ตามเพจนี้เนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลความรู้ตลอดก็จะมีแพทย์ศัลยกรรมที่เป็นคนเขียนก็รีวิวไว้
ค่ะ
ภายหลังที่มีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนเข็มที่สาม
ค่ะ
ภายหลังจากฉีดซิโนแวคไปสองเข็มแล้วเนี่ยก็มีรีวิวบอกว่า
อืม
เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังได้รับวัคซีนเข็มสามแอสตราสองเข็มแรกเขาฉีดซิโนแวคเข็มที่สองฉีดไปตอนต้นเดือนเมษาเลยสามเดือนถัดมาเห็นมีเจ้าหน้าที่ไปเจาะตรวจภูมิคุ้มกันเพราะว่ามันต่ำมากๆหลายคนแล้วก็มีการประกาศว่าจะมีการฉีดกระตุ้นเข็มสามให้กับบุคลากรด่านหน้า
อืม
วันที่ประกาศตอนเที่ยงเนี่ยคุณหมอท่านนี้บอกตอนบ่ายโมงก็รีบขึ้นไปฉีดในใจตอนนั้นคือเอ่อถ้าฉีดวันนี้อีกสี่อาทิตย์ภูมิขึ้นเลยแต่ถ้ารอวัคซีนนะฮะที่เป็นวัคซีน
ค่ะ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่รอคอยกว่าจะมาก็น่าจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าจะได้ฉีดก็ต้นเดือนหน้าฉีดเสร็จกว่าภูมิจะขึ้นอีกนับจากนี้ก็เดือนครึ่งถึงสองเดือนถ้าไม่มาตามนัดล่ะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไรเวลารอคอยไม่ได้คุณหมอท่านนี้ก็บอกตัดสินใจสามวินาที เดินขึ้นไปฉีดเป็นพี่ที่หมอผ่าตัดด้วยกันอีกสองคนก็เดินตามไปฉีด
ค่ะ
ในใจก็กลัวๆเหมือนกันแต่ตัวเองเป็นหมอผ่าตัดนะฮะก็ต้องก็ต้องเอาละต้องฉีดละ
อืม ค่ะ
ไปถึงไม่ได้ทำอะไรมากเนื่องจากว่าเป็นวันแรกระบบยังไม่ได้เซ็ตไม่ต้องรอคิวเห็นว่าวันนี้มีการลงทะเบียนแล้วก็ทำทุกอย่างตามปกติ นะฮะมีการตรวจสอบอาการหลังฉีดอะไรเรียบร้อยวันแรกง่ายๆเลยเนี่ยนะครับก็คือเซ็นชื่ออย่างเดียวใช้เวลาฉีดสิบวิฉีดเสร็จคุณหมอท่านนี้บอกไปทำงานต่อตามปกติที่ห้อง โอ พี ดี ตอนเย็นก็อยู่เวรผ่าเคสไปประมาณสี่เคสบวกเคสที่ป้องต้องป้องกันพิเศษกว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนตื่นมาตีห้าครึ่งผ่าอีกสองเคสแล้วก็มีมีราวอร์ดไปอีกต่อถึงแปดโมงกว่าแล้วก็บอกว่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สบายดี
อืม อือฮึ
ไม่มีไข้ปวดแขนนิดหน่อยเผลอลืมตัวฉีดแขนขวาก็ยังผ่าตัดได้ตามปกติเดี๋ยวตรวจภูมิแล้วจะมารีวิวต่อว่าได้ผลเป็นอย่างไรแล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันเนี่ยนะครับอีกประมาณสักห้าคนไปฉีดด้วยนะครับ มีไข้คืนแรกอยู่คนเดียวอีกสี่คนสบายดีก็เช่นเคยการตอบสนองของร่างกายแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไป
ค่ะ
คุณหมอบอกว่า ไม่ใช่ไม่อยากได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงเจอผู้ป่วยทุกวันทั้ง โอ พี ดี โอ อาร์ อะไรต่อมีอะไรทั้งโรงพยาบาลรัฐนะฮะที่ทำอยู่แล้วก็มีเอกชนที่ไปพาร์ทไทม์ได้อะไรมาก็ต้องคว้าไว้ก่อนส่วนตัวเห็นว่ามีการสั่งซื้อเองจากเอกชนเพราะว่าไม่อยากจะรบกวนใครถึงเวลานั้นเนี่ยเอาของดีของฟรีให้ประชาชนดีกว่าคุณหมอว่างี้ตอนนี้อยู่ในดินแดนที่มีคนไข้โรคนี้อยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงบวกกับสอง
ค่ะ
ไอ ซี ยู จากจำนวนเตียงทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ เตียง โรงพยาบาลสนาม สองพัน เตียง จังหวัดที่แออัดด้วยประชากรทั้งไทยและต่างด้าว เคสที่ไม่ลดลงเลย ทั้งเคสปกติและเคสฉุกเฉิน นาทีนี้ไม่มีวัคซีนไหนดีที่สุดแน่นอน จะรู้อีกทีอันไหนที่จริงก็ใช้เวลาอีกหลายปี และที่สำคัญคือวัคซีนทุกชนิดมีผลข้างเคียงหมด มากน้อยอย่างไรก็แตกต่างกันไป แต่อย่างน้อยเนี่ยมันช่วยลดภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
ลดความรุนแรงของโรคได้ โรคนี้ไม่ได้หายไปไหน ทำใจไว้ล่วงหน้าได้เลย ยังไงก็ต้องอยู่กับมันไปอีกยาว ใครได้เข็มสามแล้วก็คุณหมอบอกในเพจนะว่ามารีวิวกันได้
อืม
แต่ส่วนตัวแล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
ฉีดเสร็จปุ๊บ ขึ้นเวรผ่าตัด หก เคสต่อเลย ก็ไม่มีอาการอะไรข้างเคียงนะสำหรับ
อือหือ อ่ะ
บูสต์เข็มสามครั้งนี้
ก็คือจริงๆแล้วก็ก็ก็คงต้องต้องดูกันต่อไปเนาะว่าว่าพอบูสต์กันไปแล้วเป็นอย่างไรสำหรับหลายๆคน
อืม ครับ
เพราะว่าอันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ได้รับการฉีดแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าในสิ่งที่
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ กังวล เพราะว่าในในระดับภาพรวมของหลายๆประเทศเนี่ยมันยังไม่เห็นผลวิจัย
ครับ อืม ครับ
ที่ชัดเจนแบบนั้นนะคะ แต่ว่าคุณหมอยงเนี่ยคือช่วงที่ผ่านมาเหมือนคุณหมอยงเองก็ทำการวิจัยเรื่องนี้ไปด้วยในทีเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะว่ามองเห็นแล้วว่าเจ้าซีโนแวคเนี่ยที่เราฉีดกันไปสองเข็ม
อืม
ความต้านทานภูมิต้านทานที่มันจะสู้กับสายพันธุ์เดลต้า
ครับ
เออมันยังน้อยกว่าแอสตราเซเนกาเข็มเดียวนะตอนแรกนะคะ
อืม
แต่ณวันนี้อย่างที่คุณหมอบอกก็คือว่าแม้แต่แอสตราเซเนกาเข็มเดียวก็อาจจะสู้สายพันธุ์เดลต้าได้ไม่เต็มศักยภาพนักเท่ากับการฉีดแอสตราสองเข็ม
ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีความจำเป็นว่าถ้างั้นก็จะต้อง boost ก็มีการศึกษากันมาสักระยะหนึ่งพอประมาณแล้วล่ะ เดี๋ยวรอดูการพูดคุยกันนะคะ ออกมาชัดเจนว่าอ่ะโอเค
ครับ
สามารถที่จะฉีดกันได้แบบว่าปลอดภัยนะคะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าพอ ดับเบิลยู เอช โอ ออกมาแบบนี้นะหลายคนก็กังวล
ใช่
ใช่นะคะ
ครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของการระบาดของโควิด
อ่า
สิบเก้า ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักเลย เพื่อจะลดความสับสนนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้นะจะเน้นไปที่กลุ่มผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยลูกหลานก็ต้องพาผู้สูงอายุนะครับไปฉีดเพื่อลดความรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตในสถานการณ์ที่ยังคงมีการระบาดมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง